ในดวงตาของเธอเห็นฉันเป็นใคร แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใครและไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้สักวันว่าเงา
สวัสดีครับ พบกับผม Bryan Tan Makeup Artist นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าในแบบฉบับของละครเรื่องแรงเงานะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ฝาแฝดมา2คนนะครับ ก็คือชื่อน้ำกับทรายนะครับ วันนี้น้ำเขาก็จะแต่งเป็น
มุตาค่ะ
มุตานะครับ แล้วก็ทรายจะแต่งเป็น
มุนินค่ะ
มูนินนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมีเทคนิคง่าย ๆนะครับ ที่จะทำให้คล้ายคลึงที่สุดแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะปรับสภาพผิวนะครับด้วย Dr. Young Sprinkling Mist Toner นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นโทนเนอร์ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เพื่อที่จะเตรียมผิวก่อนการแต่งหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับสมดุลให้กับใบหน้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นหัวสเปรย์นะครับ วิธีใช้ก็คือง่ายๆเลยครับ ฉีดให้ห่างประมาณ 25 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ฉีดพรมให้ทั่วใบหน้า นะครับ แค่นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะกันคิ้วให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้นางแบบของเราคิ้วค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะครับ เราก็จะเอาออกให้มีพื้นที่ในการแต่งตามากขึ้น จากนั้นนะครับเราจะลง primer ก่อนนะครับ วันนี้เป็น Dr. Young Pore Eraser Balm นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนก่อนการแต่งหน้านะครับ ตัว Pore Eraser Balm เนี่ยจะเป็นเนื้อ primer เข้มข้นเข้มข้นมากเลยทีเดียว แล้วก็เขาจะช่วยคุมมันด้วยนะครับ ลงไปบริเวณจุดที่มีรูขุมขนกว้างนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่ปิดรูขุมขนอย่างฉับพลันเลยครับตัวนี้เราสามารถทา บริเวณเปลือกตาได้ด้วยนะครับ เป็น Eye Primer ไปในตัวด้วย ต่อไปนะครับเราจะใช้ Clinique Even Better นะครับ เป็นรองพื้นที่ค่อนข้างที่จะ glow ครับ เขาจะเป็นรองพื้นที่เหมือนจะมีประกายไปในตัว แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับ เขาจะเหมือนเป็นประกายน้ำแบบทำให้หน้าดู glow ดูสว่างนะครับ เพราะว่าเจนนี่ในเรื่องแรงเงาเนี่ยเขาจะเน้นหน้าที่ดูฉ่ำดู glow นะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Makeup Store นะครับเราจะใช้สีสว่างนะครับ ลงบริเวณใต้ตานะครับให้ดูใต้ตาสว่างขึ้น รวมถึงปกปิดจุดต่างๆนะครับ จากนั้นเซตด้วยแป้งฝุ่นนะครับเพื่อเซตรองพื้นและคอนซีลเลอร์ครับ เราจะเขียนคิ้วนะครับด้วยสี น้ำตาลอ่อนนะครับ จากนั้นใช้ Mascara ปัดคิ้วนะครับปัดให้ขนคิ้วเรียงเส้นมากขึ้นนะครับ ในขั้นตอนของอายแชโดว์นะครับมุตากับมุนินนะครับเขาก็จะมีการแต่งตาที่คล้ายคลึงกันการแต่งตาของเขาจะไม่เน้นให้เห็นเป็นรูปตาชัดเจนนะครับก็จะมีการ blend ให้มันดูฟุ้งฟูก่อนอื่นนะครับเราจะใช้สีอ่อนลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะครับ รวมถึงข้างล่างด้วยนะครับเพื่อให้ตาดูสว่างขึ้นมาเราจะใช้สี All That Glitter นะครับจาก MAC สีจะเป็นสีที่ออกสีเป็นออกพีชชมพูน้ำตาลผสมกันนะครับแล้วเขาจะเป็นสีที่เป็น shimmer ลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตาตาเขาจะดูนวลๆหน่อย จากนั้นเราใช้สีบรอนซ์เป็นสีน้ำตาลเข้ม ออกทองหน่อยนะครับเราจะลงบริเวณหางตาแล้วเกลี่ยขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เชิงว่าเป็นเบ้านะครับ blend ให้ทุกอย่างฟุ้งนะครับไม่เป็นเส้นเป็นขอบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของ Eyeshadow เรียบร้อยแล้วนะครับจะทำอีกคนนึงนะครับ ใน Look ของมุตาเนี่ยเขาจะมี liner ที่ค่อนข้างธรรมชาตินะครับ liner เขาจะเขียนให้ชิดโคนขนตาเฉยๆนะครับไม่มีการตวัดหางใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตาเขาก็จะเป็น หวานๆนะครับตาของมุนินเราจะใช้อายแชโดว์สีคาร์บอนนะครับเป็นอายแชโดว์สีดำนะครับวาดโครงเส้น liner ของตาก่อนนะครับโดยวาดจากหางตา liner ของมุตานะครับจะมีการหักขึ้นอย่างชัดเจนนะครับข้างล่างด้วยนะครับ เราจะใช้ liquid liner เขียนทับในส่วนที่เราร่างโครงเอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มุนินเขาจะมีการ ลงสีสว่างไปบริเวณหัวตานะครับเป็น shimmer สีสว่าง เราก็ได้ shape ตาที่ต่างกันแล้วนะครับระหว่างมุตากับมุนินจากนั้นเราก็จะดัดขนตาปัด Mascara แล้วก็ติดขนตาปลอมกันครับหลายคนถามมานะครับว่าใช้ที่ดัดขนตาของอะไรผมใช้ที่ดัดขนตาของชูเวมุระครับเพราะว่าเขาจะเคลมไว้ว่าเป็นที่ดัดขนตาที่ดีที่สุดในโลกนะครับมีการโหวตว่าดีที่สุดในโลกเลยวิธีการดัดขนตานะครับให้มองต่ำครับดัดจากโคนนะครับกลางแล้วก็ปลายเป็น3ระดับ โดยวันนี้เราจะติดขนตาที่ดูเป็นธรรมชาติบางเบา โดยวันนี้ขนตาปลอมเราจะเป็นขนตาปลอมที่หนาขึ้นมานิดหน่อย จะมีวิงไปตรงหางตาด้วยนะครับ เจนนี่ใน Look นี้นะครับ สิ่งที่โดดเด่นเลยก็คือการไฮไลท์แล้วก็การ shading ครับเขาจะมีการไฮไลท์ที่ชัดเจนโดยใช้ shimmer highlight เลยนะครับ หน้าก็จะดูฉ่ำมาก วันนี้ใช้ shimmer highlight ของ Intuit นะครับ เป็นสี Warm Light จะปัดวนให้สีทุกสีเข้ากันนะครับ light ไปบริเวณสันจมูก หน้าผากนะครับ คาง บริเวณ T-zone นะครับ บริเวณจุดสูงสุดของแก้มนะครับ โดย shading นะครับ วันนี้เราจะใช้ True Bronze Press Powder Bronzer นะครับ เป็น bronzer สีแทนนะครับมุนินนะครับก็จะมีการเฉดหน้าที่ค่อนข้างที่จะจัดและเกรดเข้ามาใกล้กับผิวหน้ามากนะครับ ก็เลยทำให้หน้าดูแทนมากขึ้นนะครับ เราจะปัดแก้มด้วยสีชมพู โดย Look ของมุนินเขาจะปัดข้างแก้มนิดนึงนะครับ ให้พอออกสีมุนินก็เช่นกันนะครับ ก็มีการลง shimmer ด้วย shading ของมูตาก็จะมีอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ได้เฉดเข้ามาใกล้หน้ามากนะครับ ก็จะดูไม่ได้ผิวออกแทนมากเท่าไหร่ แก้มของมูตาปัดด้วยสีชมพูอ่อนนะครับ จะทำให้ดูหน้าอ่อนหวานแล้วก็สดใสมากขึ้น มูตานะครับก็จะมีการทาลิปสติกสีชมพูพีช การที่มีสีพีชผสมด้วยเนี่ยก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ส่วนของมุนินนะครับ ปากเขาจะเป็นสีชมพูเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเหมือนนูดกว่านิดหน่อยนะครับ วันนี้เราเลยผสมสีนูดลงไป จากนั้นนะครับเราจะใช้ Springing Toner ของดร.ยังตัวแรกที่เราใช้ปรับสมดุลหน้าเมื่อกี้นะครับ fix เครื่องสำอางครับ ตัวนี้สามารถที่จะ fix เครื่องสำอางให้ติดทนได้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับก็จะทำให้เครื่องสำอางนะครับ ติดทนนานมากขึ้นครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้เทคนิคการแต่งหน้าแบบมุตา แล้วก็มุนินแล้วนะครับ และอย่าลืมนะครับ สามารถ follow Instagram Twitter แล้วก็กดไลค์ Fanpage ได้นะครับ วันนี้พวกเราทั้ง 3 ก็ต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ